กันไม่ค่อยมีใครได้แบบว่าตัวหลักเลยผู้ชมครับผมก็ไม่หวังว่าตัวหลักจะได้แต่ตัวไก่ผมก็ไม่ได้เหมือนกันผู้ชมผมก็แบบไม่รู้เหมือนกันมันจะออกได้จริงไหมผู้ชมก็ลองเปิดดูผู้ชมนี่มา
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเทวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมชมตามกับน้ำชมรับเพื่อ ตามเพื่อนกับชมรับไอเทมฟรีชมก็จะเป็นกล่องสุ่มเพชรน้ำชมมีโอกาสรับเพชรถึงหมื่นเลยชมครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมกันเลยชม โอเคชมเข้าไปตรงหน้าประกาศชมกิจกรรมจะอยู่นี่เลยชมเนี่ยอยู่ในหน้า2ชมนี่เลยกิจกรรมนี้ชมลุ้นเพชรถึง 19,999 เม็ดชมมีคนใส่ให้ผมแล้ว2คนขอบคุณมากนะชมสำหรับคนที่ใส่ชมครับก็ถ้าเกิดเป็นเรามีรหัสที่เราเล่นอยู่นานชมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่คือรหัสของคนที่เล่นอยู่บ่อยๆชมก็คือว่าจะไม่มีหน้าให้ใส่อะไรแต่ ถ้าเกิดเป็นรหัสของคนที่แบบว่าไม่ค่อยเล่นเกมชมไม่ได้เข้ามานานแล้วชมเกิน10วันชมมันก็จะมีแบบว่าให้ใส่ชมก็อันนี้เป็นบัตรสร้างห้องชมได้ ก็จะมีให้ใส่อยู่ดีชมเป็นแบบไหนครับพี่ไปดูกันเลยชมนี่ครับเดี๋ยวผม login ให้ดู ล็อกเอาท์ก่อนชมเดี๋ยวผมไป login กับรหัสที่ว่ารหัสไก่ชมที่ผมมีอยู่ชมเดี๋ยวผมไป login รหัสไก่กัน อ่ะผม login เข้ารหัสไก่แล้วชม ก็เข้ามาแล้วชมพอดีว่าเมื่อกี้คือผมไปเข้ารหัสหนึ่งแล้วมัน เหมือนกับว่ารหัสนั้นแบบว่า เหมือนกับว่ามันขึ้นว่ารหัสนั้นผมเพิ่งเข้าไปชม ได้ของมาชมกดรับไปก่อนชมนี่ผมก็เลยมาเข้ารหัสสาขา2ชมพอเข้ามาแล้วก็กดนี่ก่อนเลยชม กดไปดูก่อนเลยยังไม่ login ผมว่าเพราะผมไป login ตรงนี้ป่ะพอกด login รับนี่ชมคือเหมือนกับว่าพอผมเข้ามาเกมชมแล้วมีตรงนี้แล้วผมไปกดรับปุ๊บพอมาตรงนี้ปุ๊บมันเปลี่ยนหน้าเลยชมไม่แน่ว่าการ login รับบัตรนี่ต้องอย่าเพิ่งรับนะชมคือต้องมาใส่ ID ก่อนชมก็คือจะเป็นหน้าอย่างนี้ชมสำหรับใครที่เป็นที่ไม่เล่นนานชมก็คือจะเป็นหน้าอย่างนี้คือมันจะมีหน้าอยู่แล้ว ให้เราสามารถใส่ UID คนอื่นได้ชมแล้วก็ใส่ UID ของคนที่เราแบบว่ารู้จักชมหรือว่าใส่ UID ของรหัสหลักก็ได้ชมครับหรือถ้าใครไม่รู้ใส่ UID ใครใส่ UID ผมก็ได้ชมครับก็ใส่ไปเลย5อะไรวะ นึกก่อน จำ ID ตัวเองไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เล่นนานจัดจำ UID ตัวเองไม่ได้ชม เอาเริ่มชมงามไส้แล้วไงจำ UID ตัวเองไม่ได้เดี๋ยวนึง ยังไงนะ เข้าไปดูตรงเพื่อนผมชมครับจำ UID ตัวเองไม่ได้เฉย เพื่อนสนิท นี่น่าจะเป็นรหัสหลักผมนี่ ดูประวัติใช่ป่ะ ใช่รหัสหลังผู้ชมครับ5407ผู้ชม ID ผมคือ540796516ผู้ชมครับก็ไม่เล่นนานผมจำ ID ตัวเองไม่ได้เฉยเลยคือแบบเกิน ใส่กันผู้ชมครับใส่ UID ตัวเองกันวางไปเลยผู้ชมนี้ครับ540796516ผู้ชมครับนี่ พอใส่ปุ๊บกดปุ๊บนี่เห็นเปล่าเราก็สามารถรับได้เลยผู้ชมรับรางวัลผู้ชมชวนสำเร็จอย่าลืมรับรางวัลนะก็กดรับไปผู้ชมนี่ ได้ตั๋ว diamond 2ใบได้กล่อง3ใบผู้ชมกล่องนี้เนี่ยผู้ชมครับคือหลายคนอาจจะสงสัยว่ากล่องนี้มันทำอะไรได้ครับพี่ก็คือไปดูห้องแต่งตัวผู้ชม กล่องนี้เนี่ยผู้ชมครับไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงอื่นผู้ชมกล่องนี้ผู้ชม นี่ผู้ชมก็ในกล่องนี้ผู้ชมก็จะมีโทเค็นอยู่ผู้ชมโทเค็นที่ว่าให้เล่นกิจกรรมผู้ชมแล้วก็จะมีเพชรอยู่ด้วยผู้ชมนี่ มีเพชรถึง 19,999 เม็ดผู้ชมมีให้ลุ้นผู้ชมมีโอกาสได้ผู้ชมก็คือว่าเป็นกล่องที่เอาไว้ลุ้นเพชรผู้ชมก็คือแบบใครที่แบบว่าเป็นสายแบบว่า คือแบบเป็นคนที่แบบว่าแบบเป็นสายฟรีผู้ชมอยากลุ้นเพชรผู้ชมก็สามารถลุ้นได้ผู้ชมในกล่องนี้ผู้ชมว่าน่าสนใจมากผู้ชมก็เนี่ยผู้ชมลุ้นเพชรจัดไป อันนี้มี3กล่องก็เปิดไปก่อนผู้ชม โอ้โหโทเค็นออกรัวๆผู้ชมครับ อันนี้กล่องอะไรผมจำไม่ได้ ได้มานานผู้ชมเปิดเอ้ยได้มอไซค์เฉย เยี่ยมผู้ชมได้มอไซค์นี่ผู้ชมเปิดได้นี่ไปนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นตัวไก่ผมมันพอเราใส่ UID ไปปุ๊บเราก็จะได้กล่องมาเปิดผู้ชมนี่ พอเราใส่ UID เสร็จแล้วผู้ชมอันนี้ได้กล่องมาเปิดแล้ว ต่อไปไปดูตัวหลักของมันผู้ชมพอเราใส่ปุ๊บตัวหลักก็จะได้ผู้ชมก็คือตัวหลักหรือตัวที่เราใส่ UID เขาจะได้เป็นคะแนนไปผู้ชมถ้ามีคนใส่ให้ตามลำดับก็จะได้ตามนั้นผู้ชมไปดูตัวหลักกันผู้ชมก็กลับมาที่ตัวหลักเรียบร้อยแล้วผู้ชมคือว่าหลังจากที่เราไปดูตัวนู้นมาแล้วผู้ชมนี่กลับมาที่ตัวหลักแล้วเราไปใส่ UID มาแล้วผู้ชมทีนี้ เมื่อมีคนใส่ UID ปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้ผู้ชมนี่เห็นป่ะ มันก็จะขึ้นมันผู้ชมนี่มีคนใส่ UID ผม3คนก็จะได้ผู้ชมถ้ามีคนใส่ UID ให้เรา1คนเราจะได้1กล่องชมมีคนใส่3คนเราก็ได้3กล่องมีคนใส่5คน5กล่องชมแล้วก็มีคนใส่7คนก็จะได้7กล่องชมก็คือว่าแล้วกล่องพวกนี้ก็สมทบไปผู้ชมครับถ้าเกิดมีคนใส่เราครบ7คนเลย เราจะได้อยู่ประมาณ16กล่องชมในการลุ้นชมก็กดรับไปเลยชมนี่ ตามเพื่อนกลับชมนี่ ผมก็จะได้ประมาณ4กล่องชมผมมี4กล่องให้ลุ้นชมผมก็จะไปลุ้นดูชมครับแล้วก็ โชว์พอเราได้ปุ๊บก็จะมีอยู่ตรงนี้ชมนี่ในห้องแต่งตัวแต่ส่วนใหญ่ผมยังไม่เคยได้ชมว่าเคยมีใครสุ่มอันนี้แล้วได้ปะแต่คือแบบว่ามีคนได้ชมมีคนบอกว่าได้อยู่ชมว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวไก่ชมที่ได้กันชมไม่ค่อยมีใครได้แบบว่าตัวหลักเลยชมผมก็ไม่หวังว่าตัวหลักจะได้แต่ตัวไก่ผมก็ไม่ได้เหมือนกันชมผมก็แบบไม่รู้เหมือนกันมันจะ ออกได้จริงไหมชมก็ลองเปิดดูชมนี่มา เอ้ยค้างโอ้โหเห็นออกลุ้นนานๆนึกว่าจะออกหรือว่าเจมแอบปรับชมตอนมันลุ้นนานๆเนี่ยเจมตอนแรกมันได้เพชรนะเจมปรับชมให้มันแบบว่าออกเป็นโทเค็นแทน เกือบ โทเค็นรวมๆชมไม่ได้ชมคือแบบโอ้โหไม่ได้เลยชมน่าเสียดายชมสำหรับกิจกรรมนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับกิจกรรมนี้อยู่นานไหมพี่กิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่22ชมจนถึงวันที่27นะครับอยู่5วันชมก็ ใครที่แบบว่ามี ID ที่ไม่เล่นนานผู้ชมหรือว่ามีแบบว่าเพื่อนที่แบบว่า มี ID ที่ไม่เล่นนานผู้ชมก็สามารถเอามาใส่กันได้ผู้ชมเอามาใส่ ID ได้ตามที่พี่บอกไปผู้ชมก็คือจะมีโอกาสลุ้นนะผู้ชมครับได้กล่องสุ่มเพชรผู้ชมก็คือแบบได้กล่องมาก็มาลุ้นเอาผู้ชมว่าจะได้เพชรไหมผู้ชมถ้าเกิดไม่ได้ก็คือไม่ได้ผู้ชมถ้าได้ก็คือได้แค่นั้นผู้ชมครับแต่โอกาสได้อาจจะมีน้อยผู้ชมแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่มีโอกาสลุ้นเลยผู้ชมก็คือแบบเป็นแบบคือแบบ trick เล็กๆนะผู้ชมที่เจมก็ทำให้แบบว่าผู้เล่นนะผู้ชมไม่ว่าจะสายฟรีหรือสายเติมผู้ชมครับที่ไม่เล่นนานผู้ชมนั้นได้กลับมาเล่นอีกผู้ชมครับตามนั้นไปแล้วแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย